สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้จะมาแนะนำตัวรถคันนี้เลย Toyota Vios นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว E ปี สองพันสิบเจ็ด สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ลูกค้าที่อยากได้รถนะคะ Eco Car เปลี่ยนน้ำมันนะคะ ผ่อนสบายๆ แนะนำคันนี้เลยนะ เพราะว่าค่างวดคันนี้นะคะ เพียง หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลย สนใจคันนี้ติดต่อเอิญผ่านเบอร์ที่หน้าจอได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมตัวรถรอบๆคันของคันนี้กันเลย ทะเบียนนะคะ หกกไก่ชช้าง แปดสามเจ็ดสอง นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพแบบนี้กันเลย พามาชมกันเลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ได้ไฟ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าสีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ได้โลโก้ Toyota อยู่ตรงกลาง ที่สำคัญคันนี้ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยจากโรงงานเลยบอดี้ตัวรถคันนี้เป็นสีที่หายากมากๆเลยนะคะ ลูกค้าที่หารถสีหายากอยู่ก็ต้องรีบเลยนะ เพราะว่าตัวรถ Vios นะคะ เข้ามาแล้วก็ไปไวจริงๆนะคะ มากันที่ตัวแม็กแล้วก็ตัวยางคันนี้กันเลยสำหรับตัวแม็กคันนี้นะคะ ได้เป็นแม็กเดิมแท้โรงงานหัวน็อตสี่รูนะคะ พร้อมกับตัวยางนะคะ ที่ได้เป็นยางของ Goodyear นะ ลูกค้าที่ชอบยางของ Goodyear อยู่แล้วนะคะ ก็ห้ามพลาดตัวรถคันนี้เลยนะ นี่มาพร้อมไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของตัวโลโก้ Toyota ที่กระจกนะคะ เดิมๆแบบนี้เลย ให้ลูกค้าได้มั่นใจกว่าเดิมว่าตัวรถนะคะ สภาพเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอน นี่สำหรับตัวยางเส้นที่สองก็เป็นยางของ Goodyear เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นแม็กเดิมแท้จากโรงงานหัวน็อตสี่รูแบบนี้เลย บอกเลยว่าสภาพโดยรวมคันนี้นะคะ สวยเลยนะ ลูกค้าที่อยากได้รถสภาพเดิมๆนะคะ ก็ต้องแนะนำเลย ตัวรถคันนี้นะคะ มีโลโก้ด้านหลังเป็น Vios นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ที่ติดตั้งมาให้ เดิมจากโรงงาน สอง ตัวแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน ทะเบียนสวยๆแบบนี้เลย นี่ เสาอากาศจะอยู่ด้านหลังของตัวรถคันนี้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้สีสวยแล้วก็สีเขาสดจริงๆนะ ให้ลูกค้าได้เห็นกันแบบนี้เลย ยางเส้นที่สี่นะคะ ก็เป็นยางของ Goodyear เช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวยางเป็นยางปี ยี่สิบ ทั้งสี่เส้นเลยนะ แล้วก็แม็กเดิมแท้โรงงานนะคะ มาดูภายในกันดีกว่า ภายในคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวกระจกออโต้คนขับนะคะ ที่เป็นกระจกบานเลื่อน แล้วก็ตัวล็อกรถปลดล็อกนะคะ สามารถล็อกรถภายในรถได้เลยนะ คันนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ แล้วก็มีตัวกันลื่นติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยเดิมๆจากโรงงานนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัววิทยุเดิมแท้โรงงาน แล้วก็เป็นแอร์หมุน มาพร้อมกับตัวเกียร์นะคะ ที่เป็นในส่วนของตัวเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได ภายในของคันนี้นะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำแบบนี้เลยนะคะ ตรงรุ่นก็คือ หนึ่งจุดห้า ตัว E นั่นเอง เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ บอดี้รอบๆคันของคันนี้กันเลย มาดูด้านหลังตัวรถคันนี้กันบ้างนะคะสำหรับด้านหลังตัวรถคันนี้นะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้ลูกค้าทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำได้หนึ่งจุดนะ ด้านหลังคันนี้ก็ถือว่ากว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้แบบ นั่งสบายบอกเลยว่าคันนี้นะ แอร์เย็นเพลงเพราะผ่อนถูกด้วย พามาดูด้านหลังตัวรถคันนี้กันบ้างนะคะ สำหรับตัวรถคันนี้มีพื้นที่การขนของ เก็บสัมภาระนะคะ ได้ใส่กระเป๋าเดินทางได้ สามถึงสี่ ใบใหญ่ๆเลยนะ ลูกค้าขาบอกเลยว่าบอดี้ด้านหลังเขากว้างจริงๆ เรามาดูกันที่โครงสร้างตัวรถกันบ้างนะคะ โครงสร้างตัวรถคันนี้นะคะ เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบแบบนี้นะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจกว่าเดิมอีกนะคะ ว่าตัวรถสภาพเดิมๆ โครงสร้างบอดี้เขาเดิมๆเลย ตัวนี้หัวน็อตไม่เคยถอดไม่มีรอยไขรอยน็อตหลวมหรือรอยขยับของตัวน็อตด้วยนะ มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ ด้านซ้ายด้านขวาหัวน็อตเดิมๆเลย เม็ดอาร์คอยู่ครบแบบนี้เลยนะ นี่ เดี๋ยวเปิดด้านล่างของตัวรถคันนี้ให้ลูกค้าดูกันนะคะ คันนี้มีในส่วนของตัว ยางอะไหล่นะคะยางสำรองถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะ ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะ ลูกค้าที่อยากได้รถนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ รีบติดต่อมานะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ เข้ามาไวไปไวเช่นเดียวกัน สนใจรีบโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอานะคะ มาดูในส่วนของตัว ห้องเครื่องของคันนี้กัน สำหรับตัวรถนะ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ลูกค้าดูกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นในส่วนของตัว เครื่องยนต์นะคะ Duo วี วี ที ไอ เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นั่นเองนะคะ บอดี้ด้านในคันนี้นะ ถือว่าใหม่กริบมากๆ มีมาร์คแต้มสีจากโรงงานนะคะ อยู่ครบเลย ที่สำคัญนี่หัวน็อตไม่มีน็อตหายนะคะน็อตหลวมน็อตขยับนะคะ แล้วก็มีแผ่นกันความร้อนนะคะ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจกว่าเดิมอีกนะ ฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะ มีโลโก้ toyota สลักอยู่แบบนี้เลย หัวน็อตโครงเดิมนะคะ โครงสร้างตัวรถเดิมๆเลย บอกเลยว่าคันนี้เขากริบจริงๆสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจหา Vios อยู่สักคันหนึ่งนะคะ ต้องแนะนำคันนี้เลยนะคะ เพราะว่าผ่อนถูกเริ่มต้นฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ ออกได้ทุกจังหวัดเลยนะ แนะนำว่าสนใจคันนี้นะคะ โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ ใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะคะ คลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาให้ด้วยนะคะ จะมาอัปเดตตัวรถที่เข้าใหม่ให้กับลูกค้าได้ชมนะคะ ทุกวันเลยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ